สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ariana Channel นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปทำนายดวงความรักของชาวราศีธาตุลมนะคะ กุมภ์เมถุนแล้วก็ตุล ที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์นะคะ ประจำช่วงที่ สิบหกถึงสามสิบ กันยายนนี้นะคะ การทำนายจะแบ่งเป็น สาม part เหมือนเดิมนะคะ คนโสด ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน แล้วก็คนมีคู่ค่ะ Time stamp จะอยู่ใต้ description box แล้วก็คอมเมนต์ปักหมุดเนาะ เริ่มกันที่โสดนะคะ คนโสดสถานการณ์ความรักจะเป็นยังไง โอ้ย แอบรู้สึกกับใครอยู่ แอบส่องใครอยู่ แอบรักใครอยู่ค่อนข้างเด่นนะคะ หรืออาจจะเป็นลักษณะของคุณที่ยังคิดถึงหรือสอดส่องคนเก่าๆ คนที่จบกันไปหรือเลิกรากันไป หรือบางคนนะคะ รู้สึกว่าลังเลกับตัวเองนะ ว่าจะไปต่อ ไฟต์ต่อกับความรู้สึก ที่มีกับคนคนนั้นไหม คนที่อยู่ในใจของเราอะนะคะ จะไฟต์ต่อไหม จะลอง take action พูดคุยที่มันมากกว่าแบบทั่วๆไปหรือเปล่า หรือ take action เข้าไปทักทาย เข้าไปพูดคุยกับคนคนนั้นดีไหม นะคะ และในขณะเดียวกันตัวคุณเองก็มีโอกาสจะได้เจอคนใหม่ๆเข้ามานะ มีคนเข้ามาอยากจะจีบคุณ อยากจะชอบคุณ อยากจะพูดคุย อยากจะทำความรู้จักกับคุณ คนคนนี้จะเป็นคนจากเพื่อนร่วมงาน หรือในสายงานเดียวกันกับคุณนะคะ หรือเกี่ยวข้องกับเรื่องของการงานค่อนข้างจะเด่น นะ ทีนี้ ขอดูในฝั่งของคนในใจคุณแล้วกันนะ สถานการณ์ความรักเขาเป็นยังไง สิบเหรียญ สิบดาบ The World อ๋อ คนคนนี้นะ มองว่า อาจจะเป็นชาวต่างชาตินะคะ หรือ รู้จักกันผ่านโลกออนไลน์ สังคมออนไลน์ก็ได้ นะคะ หรือสอดส่องเขาผ่านโลกออนไลน์นั่นแหละ คนคนนี้มองว่ามีคนในใจเหมือนกันนะ แต่เป็นความสัมพันธ์ที่อีลุงตุงนางนิดนึงตรงที่ว่าเดี๋ยวรัก เดี๋ยว มีปัญหามีประเด็นกันในเรื่องของการทำการกระทำนะคะ ที่ทิ่มแทงใจกันไม่ว่าจะเป็นรักซ้อนเอ่ยนะคะ หรือจะเป็นคำพูด ที่ทำร้ายจิตใจซึ่งกันและกันก็ได้นะคะ หรือบางคนอาจจะเป็นในเรื่องของการลงไม้ลงมือก็มี นะคะ ในฝั่งของเขาเนาะ แต่ก็ ยังเอาแน่เอานอนไม่ได้อะว่าจะไปต่อดีไหม แต่เขาเริ่มคิดแล้วนะ เริ่มชั่งใจแล้วว่าเขาควรจบความสัมพันธ์นี้ หรือ ควรจะไปต่อกับความสัมพันธ์นี้ดีนะคะ เพราะบางทีก็ไม่ค่อยจะไหวเหมือนกันนะ ดูจะหนักหน่วงพอสมควรเลยอะค่ะนะคะ จากสถานการณ์ความรักของเขา สามวันดี สี่วันไข้เนาะ มาดูกันต่อ แล้วคนคนนี้เนี่ยเขาคิด รู้สึก ยังไงกับคุณบ้างนะคะ สิบถ้วย หกเหรียญ อืม หลักๆนะ ค่อนข้างชัดเจนว่าคุณกับเขาอาจจะยังมีการสื่อสารกันอยู่บ้าง ในสถานะของความเป็นเพื่อนหรือคุยบ้างเล็กน้อยนะคะ ความสนิทสนมอาจจะไม่ได้มากเท่าไหร่ อืม หรือบางคนถ้าเป็นคนเก่ามองว่าในใจเขาลึกๆนะ ถ้าจบกันไม่ค่อยดีหรือจบดีหรือใดๆก็แล้วแต่เขายังนึกถึงคุณอยู่ นะ เขายังคงนึกถึงคุณอยู่ แต่ว่าเป็นการนึกถึงในฟีลที่แบบ อยากอโหสิกรรมอะ อยากอโหสิกรรม อยากให้มีการให้อภัยซึ่งกันและกัน เพราะเหมือนเขาสิ่งที่เขาเจออยู่ตอนนี้มันเหมือนเป็น เป็นเวรเป็นกรรม หรือมันเป็นสิ่งบางอย่างที่เขารู้สึกว่าเขาอาจจะเคยทำแบบนั้นกับคุณแล้วเขาถูกกระทำแบบนั้นในกรณีของคนเก่านะ แต่ถ้าคนคนนี้เป็นคนที่คุณชอบเขาอยู่ในวังวนของความเป็นเพื่อนหรืออะไรอะ มองว่าคนคนนี้อยากรู้สึกกับคุณในลักษณะของความเป็นเพื่อน นะคะ เป็นเพื่อนที่ดีนะ เขารู้สึกว่าเป็นความอบอุ่นใจ มีคุณเป็นความอบอุ่นใจมากกว่าที่จะรู้สึกเกินกว่า นั้นนั่นเองนะคะ ฝั่งคุณล่ะ คิดแล้วรู้สึกยังไงกับเขา เดท อืม หลายๆครั้งคุณคิดที่จะตัดอกตัดใจนะ หลายๆครั้งเลยอะ ขอยืดนิดนึง อ่ะ หลายๆครั้งคุณคิดที่จะตัดอกตัดใจตัดจบความรู้สึกที่คุณมีต่อเขา แต่ว่าด้วยสถานการณ์หลายๆอย่างบางคนจะต้องมีการทำงานร่วมกัน หรือการเจอกันนะคะ หรือยังลึกๆมีความหวังนั่นเอง เลยทำให้ความรู้สึกตรงนี้ยังคงอยู่ ยังคงประคองต่อไป หรือยังคงรู้สึกนะคะ เกี่ยวกับคนคนนี้อยู่ ถึงแม้ลึกๆคุณจะแบบ กลัวว่า มันจะไม่มีโอกาสก็ตาม หรือกลัวว่า มันจะเป็นไปได้ยากก็ตาม หรือคุณค่อนข้างที่จะเก็บซ่อนความรู้สึกของคุณมากๆนะคะ บางทีเนี่ยแอบมีความวิตกกังวลกับปัญหาที่เขาเจอ เป็นห่วงเขา นึกถึงเขานะคะ ฝันถึงเขาบ้าง หรือบางครั้งนอนไม่หลับเพราะว่าเรานึกถึงเขาคนนี้ นะคะ อันนี้จะมีหลายกรณีนะ เพราะว่าไพ่ค่อนข้างกว้างนะคะ หนึ่งคือเป็นคนเก่า สองคือเป็นคนที่อยู่ในวังวนเดียวกันกับคุณที่คุณแอบชอบเขา นะคะ มันเป็น general reading นะ ไม่ได้ระบุตัวตนของใครคนใดคนหนึ่ง ฉะนั้นดูเป็นแนวทางเนาะ อ่า บทสรุปนะคะ Temperance เราจะข้องเกี่ยวกับคนที่มีความสัมพันธ์อยู่ คือข้องเกี่ยวกันทางความรู้สึกนะคะ ตรงนี้ มองว่าเดี๋ยวคุณจะมีการเริ่มต้นใหม่เข้ามานะคะ การเริ่มต้นใหม่ตรงนี้เป็นความรักครั้งใหม่ นะคะ แต่มองว่าคุณอาจจะยังไม่ได้สนใจคนนี้เท่าไหร่นะ คนใหม่ที่เข้ามาเนี่ย แต่จะเป็นจุดที่คุณจะต้องมีการปรับ balance ตัวเอง ปรับสมดุลตัวเองให้เข้าใจกับสถานการณ์ปัจจุบัน ปรับความรู้สึกของตัวเอง ให้โฟกัสตัวเองมากขึ้น โฟกัสความสุขของคุณมากขึ้น คุณต้องรู้ว่าตอนเนี้ย เอ่อ คุณกำลังคิดอะไร รู้สึกยังไงนะคะ รู้มีสติกับความคิดและความรู้สึกของตัวเอง แล้วมันจะทำให้คุณมีความสุขมากขึ้นนะคะ เหมือนไพ่บอกให้คุณเปิดใจในเรื่องของการแบบให้กับคนใหม่ๆมากกว่าที่จะให้คุณโฟกัสที่คนนี้นะคะ มองว่าระหว่างคุณกับเขาเนี่ยจะอยู่ในลักษณะของ friend zone น่าจะเป็นอะไรที่ safe มากกว่าทั้งตัวคุณเองแล้วก็ตัวเขาบวกกับตัวเขาเนี่ยโอเค รู้สึกกับคุณในใน feeling ของความเป็นเพื่อนหรือเป็น feeling ของมิตรภาพที่ดีนะคะ แต่ตัวคุณจะรู้สึกว่าคนคนนี้เนี่ยมีแรงดึงดูดค่อนข้างมาก คุณรู้สึกว่าคนคนนี้เหมือนจะเป็นคนที่ใช่ มีความรู้สึกที่ผูกพันบางอย่าง นี่คือมันเป็นเรื่องของ Legend Factor นะคะ หรือว่าในระดับจิตวิญญาณที่คุณรู้สึกเข้มข้นกับคนคนนี้มากๆ บางทีคุณอาจจะต้องพบปะอะไรใหม่ๆบ้าง พบเจอเพื่อนใหม่บ้าง หรือมีการสื่อสารกับเพื่อนๆ แต่อาจจะไม่ได้บอกว่าเออเรารู้สึกกับคนนี้แต่เป็นฟีลแบบให้เราได้ได้แบบเปลี่ยนนะคะ เปลี่ยนมุมมองโดยวิถีการใช้ชีวิตแบบพบปะเพื่อนๆ พบปะสังคมบ้างอะไรอย่างเงี้ย มันอาจจะทำให้คุณรู้สึกดีขึ้นจากสิ่งที่คุณรู้สึกกับคนคนนี้อยู่นั่นเอง โอเค part คนโสดก็ประมาณนี้ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณในทุกการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปนะคะ part ของความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ไพ่สลับกันได้ระหว่างคุณแล้วก็คนคุยนะคะ ในการความรักฝั่งคุณค่ะ Hermit High Priestess Judgment ตายละ แอบอันนี้นิดหนึ่งรู้สึกว่าฝั่งคุณเนี่ย ถ้าคุณไม่โป๊เขาก็โป๊นะ เพราะไพ่ไอ้ energy มันสลับกันได้นะ พลังงานสลับกันได้ คุณรู้สึกว่าช่วงเนี้ยมันมีแต่ความเงียบ คุยบ้างแหละ แต่มีแต่ความเงียบและความนิ่งค่อนข้างจะสูง และในความเงียบเนี่ยเหมือนน้ำนิ่งไหลลึก ในความเงียบเนี่ยมันมีบางอย่างขับเคลื่อนอยู่ภายในนะคะ ความเงียบนี้แหละจะทำให้บางสิ่งบางอย่างโผล่ขึ้นมา สิ่งที่อยู่ในความลับ สิ่งที่คุณสงสัย คุณเซนส์ของคุณค่อนข้างแรงมากเลยนะคะ ในช่วงนี้ คุณจะได้รับรู้บางสิ่งบางอย่าง ในภายใต้ความเงียบที่เกิดขึ้นในความสัมพันธ์และสถานการณ์ที่ค่อนข้างจะไปแบบเรียบแล้วก็นิ่งเหลือเกินเนี่ยนะคะ คุณจะได้รู้ความจริงตรงนั้นว่ามันมีในเรื่องของอีกบุคคลหนึ่งที่ซ่อนอยู่นะคะ ในความสัมพันธ์ แต่คุณอาจจะมีจุดยืนที่ที่ค่อนข้างชัดเจนนะ คุณอาจจะไม่ได้กระตกกระตากอะไรมากนะคะ คุณจะมีฟอร์มของคุณ คุณจะนิ่งๆของคุณ แข็งๆของคุณ จะเป็นการเชื่อแบบนิ่มๆ ต่อคนคุยของคุณนั่นเองนะคะ ฝั่งเขานะคะเป็นยังไง แฮงแมน อ๋อ เขามีความแอบเบื่อเบื่อ เบื่อเบื่อหน่ายๆ สถานการณ์ความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างจะมีความเรียบความนิ่งนะคะ หรือบทสนทนาเดิมๆ อะไรเดิมๆนะคะ ปัญหาเดิมๆ การคุยเดิมๆ energy เดิมๆ ที่ เขาอาจจะรักความตื่นเต้นด้วยก็ได้เนี่ย เพราะเขาเองก็มีโอกาสที่จะได้เจอคนใหม่ๆในช่วงนี้ มีตัวเลือกเข้ามามากกว่าหนึ่งคน และนี่ Devil ชัดมากเลย แล้วเซนส์ของคุณก็แรงมากเลยที่คุณจะได้รู้ความจริงตรงนี้ นะคะ ว่ามีในเรื่องราวของบุคคลที่สาม ที่ไม่ใช่แค่คุยเล่นๆนะ ไม่ใช่คุยเฉยๆ อาจจะมีความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างจะลึกซึ้งนะคะ แต่ช่วงปลายเดือนที่คุณจะนิ่งกับเขา ที่คุณจะค่อนข้างนิ่ง แล้วก็วางตัวแบบแข็งๆกับเขาเนี่ย มันทำให้เขาค่อนข้างที่จะหนักหน่วง แล้วก็สับสนพอสมควร อาจจะมีเรื่องมาอยากจะชวนคุยกับคุณ หรือบางทีอาจจะชวนทะเลาะหาเรื่องคุณด้วยซ้ำนะคะ ต่อไป ความคิดความรู้สึกที่เขามีต่อคุณนะคะ เป็นยังไงบ้าง หนึ่งถ้วยนะคะ เจ็ดไม้เท้า อืม เขาแอบรู้สึกว่า เขาแอบรู้สึกผิดนิดนึงนะ ที่เขาแอบทำอะไรลับหลังคุณนะนะคะ หรือปิดบัง หรือโกหกคุณนะคะ ตรงนี้มันก็ทำให้เขารู้สึกสับสนเหมือนกัน กับความรู้สึกที่เขามีต่อคุณ คือเขาเบื่อกับสถานการณ์ที่มันจำเจอะค่ะ ไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่ แต่มันมีความจำเจอยู่ในเนี้ย มันทำให้เขาแอบเบื่อแอบหน่ายนิดนึง นะคะ เลย เลยรู้สึกว่า เลยไปทำอะไรแบบนั้น คือไปคุยหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ กับบุคคลภายนอก กับคนอื่น บุคคลที่สาม นะคะ แล้วเขาแอบคิดด้วยว่า คุณน่าจะรู้ แอบคิดว่าคุณน่าจะรู้ในการกระทำของเขาในสิ่งที่เขากำลังทำนะคะ กังวลพอสมควรเลยนะฝั่งเขาอะ จะปกปิดได้มากน้อยแค่ไหนยังไงก็แอบกลัว ฝั่งคุณนะคะ คุณวางตัวเป็น Emperor เลยอะ ถึงแม้ว่าไม่รู้หรอกฉันจะอยู่ใน position ไหน แต่ฉัน ค่อนข้างที่จะมี energy ของความเป็นตัวตนสูง แล้วก็ ไม่ยอม ง่ายๆนะคะ แต่ถ้าจะนิ่ง จะนิ่ง นิ่งแบบทำให้อีกฝั่งหนึ่ง กังวลใจ กังวลกระวายใจไปเอง คุณก็รู้สึกได้ว่าเขาอะไม่เหมือนเดิม เขาไม่ค่อยสนใจ เขาไม่ค่อยใส่ใจ คุณก็เบื่อเหมือนกันนะ ไม่ใช่ไม่เบื่อ แอบเบื่อในหลายๆครั้งในเรื่องของสถานการณ์ที่มันจำเจหรือนิ่งบ้าง แต่คุณก็พยายามที่จะมีหาหัวข้อการคุยนะคะ การพูดคุยการสื่อสารหรือกิจกรรมอะไรต่างๆนะคะ ในความสัมพันธ์ แต่ยิ่งทำคุณยิ่งเหนื่อย ยิ่งทำยิ่งรู้สึกว่าเราพยายามอยู่ฝั่งเดียวอะ เราพยายามอยู่ฝ่ายเดียว อืม ไปต่อค่ะ ที่บทสรุป หกไม้เท้า บอกเลยนะ คนที่เป็นผู้ชนะคือคุณนะเนี่ย คุณอาจจะเป็นฝั่งที่ยอมที่จะจบหรือเดินออกมาแบบที่เขาไม่ทันตั้งตัวเลย จะเป็นเขานั่นแหละที่จะระเบิดลงแล้วก็หงุดหงิดนู่นนั่นนี่ไปเองนะคะ คุณไม่ต้องแยแสใดๆทั้งสิ้น เพราะถ้าถามว่าเอ้ย ฉัน เอ่อ เขาอาจจะมองว่าฉันคุยกับคนหลายคน ฉันนู่นนั่นนี่ฉันชนะเปล่าเลยค่ะ คนชนะคือคุณ คุณคือผู้ชนะที่ได้หลุดพ้นออกมาจากความสัมพันธ์ที่มันไม่แฟร์กับคุณ แล้วเป็นความสัมพันธ์ที่เป็นพิษแบบนั้น Very soon ค่ะ เร็วๆนี้แหละคุณจะได้พบกับความเป็นจริง ในสิ่งที่คุณจะต้องรู้ โชคชะตาจะทำให้คุณได้รู้ ได้เปิดตา ได้มองเห็น และได้ move หรือเดินออกมา สิ่งนี้มันจะทำให้คุณได้รู้จักตัวตนธาตุแท้ของเขา ในอีกมุมหนึ่งที่คุณอาจจะมองว่าเขาดี เขาแบบนั้นแบบนี้ แต่สิ่งเนี้ย คุณจะได้เห็นอีกมุมหนึ่งจริงๆของเขา แต่ใดๆไพ่ก็ยังบอกว่าให้คุณอะ positive thinking ไม่ได้แปลว่าคุณจะต้องมองว่าเขาดีหรืออะไรนะ แค่เข้าใจว่าโอเค โลกใบนี้มันมีธรรมชาติของคนแบบนี้นะ ถือว่าเป็นบทเรียนที่ฉันได้เจอโอกาสใหม่ๆข้างหน้า ฉันจะได้มีการปกป้องตัวเองมากขึ้นหรือระมัดระวังตัวเองมากขึ้น มันเป็นอีกบทเรียนหนึ่งที่เราจะต้องก้าวก้าวข้ามผ่านมันไปให้ได้ ดึงให้มันเป็น energy ที่จะไม่ทำร้ายตัวเราเองนั่นเองนะคะ โอเคค่ะ part ของความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนก็ประมาณนี้ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกๆการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปนะคะ part ของคนมีคู่ค่ะ ไพ่สลับกันได้ระหว่างคุณแล้วก็คนรักนะ มาดูที่สถานการณ์ความรักในฝั่งของคุณค่ะ เจ็ดดาบ สองเหรียญ มีการสืบส่อง สืบเช็คบางอย่างเกี่ยวกับเขา แต่สิ่งที่เราได้มาหรือรับรู้มาจากการสืบส่องตรงนั้นน่ะ ไม่ค่อยจะมั่นใจเท่าไหร่นะ คุณรู้สึกแบบมีความเอ๊ะ มีความไม่มั่นใจ มีความลังเลใจบางอย่างในความสัมพันธ์หรือในตัวของเขานะคะ energy ความเป็นตัวตนของคุณสูงมาก ไม่ว่า ไม่ว่านะคะ คุณจะเป็นฝั่งที่แอบทำอะไรลับหลังเอง หรือเป็นฝั่งที่ เอ่อ เป็นคนไปสืบส่อง แล้วสงสัยในความสัมพันธ์ก็ตาม คุณจะไม่ยอมในจุดเนี้ย คุณจะต้องมีการสื่อสาร มีการพูด มีการมาเคลียร์ใจกัน จะรวบรวมหลักฐานทั้งหมดที่ฉันสงสัย รวบรวมหลักฐานทั้งหมดที่ฉันได้มา นะคะ หยิบมาเปิดเขาคุยกันเลยค่ะ มีเรื่องต้องคุยกันประมาณนั้นเลยนะคะ แต่ให้ระมัดระวังในเรื่องของคำพูดหน่อยนะคะ เพราะอาจจะเป็นคำพูดที่ออกมาแบบแทงใจนิดหนึ่ง แทงทิ่มแทงใจเดี๋ยวมันจะกลายเป็นประเด็นไปนะคะ เราอาจจะต้องมีการตะล่อมนิดนึงเนาะ ไม่ทำให้สถานการณ์มันดูคุยยากอะ เพราะถ้าเรามาในแข็งเกินไปหรือคำพูดที่ดูรุนแรงอะ อีกฝั่งอาจจะรู้สึกว่าได้ทีแล้วไม่คุยขึ้นมาอย่างเงี้ยนะคะ ฝั่งของเขาล่ะ สิบดาบ ควีนเหรียญ เดอะมูน แปดดาบนะคะ เดวิล เป็นสิ่งที่เขากลัวมากเลยนะ กลัวในเรื่องของ อะ ถ้าพูดในมุม ใน energy ที่ตามหน้าไพ่ ที่บอกว่าสลับกันได้นะ มันมีสอง สองกรณีในที่นี้นะคะ กว้างมากเลยอะ ก็เลยต้องแบ่งเป็นสองกรณี กรณีแรกคือตัวคุณสืบส่อง แล้วสงสัย แต่สิ่งที่ได้มานั้นมันยังไม่ชัด รวบรวมข้อมูลมาพูดกัน มาเปิดอกคุยกัน แล้วตัวเขาดูกลัวมากเลยว่าคุณจะรู้ว่าเขาอะได้ทำอะไรที่แบบมีในเรื่องของบุคคลที่สาม ตรงนี้ไปไม่ถูกไปไม่เป็นเหมือนกัน อาจจะต้องมีการยอมรับความผิดตรงนี้ หรือในกรณีที่สองก็คือตัวคุณนั่นแหละเป็นฝั่งที่มีการไปเจ้าชู้นอกใจใดๆนะคะ หรือว่ามีการแบบทำอะไรลับหลังนะคะ เป็นฝ่ายกระทำซะเองนั่นน่ะนะคะ แอบหวั่นนิดนึง แต่ก็จะพยายามแบบ หรือว่าฉันไม่ได้ทำอะไรผิด ฉันแบบปกติมากเลย นู่นนั่นนี่นะคะ ไม่ได้ทำอะไรแก้ตัวใดๆก็แล้วแต่ แต่ฝั่งของเขาอะจะรู้สึกว่าฉันรู้นะ ฉันรู้ ฉันเห็นทุกอย่าง และฉันก็กลัวมากเลยว่าเธอเนี่ย กุมเนี่ย จะ จะเอายังไง จะตัดจบกับฝั่งนั้นไหม หรือจะเลือกฉัน หรือจะเลือกฝั่งโน้น แล้วเทฉัน เพราะนี่คือการกระทำที่ ที่แทงข้างหลัง หักหลังกันแบบชัดเจนมากๆ และเขารู้สึกว่าสถานการณ์มันหน่วงมาก ไม่รู้ว่าจะต้องไปทางไหน มืดแปดด้านสุดๆ นะคะ เดินจะออกมาก็ออกไม่ได้ จะอยู่ต่อไปก็แบบวุ่นวายใจมาก Energy ในที่นี้นะคะ ราศีลัคนาหรือดาวศุกร์ที่เด่นๆ จะเป็นชาวธาตุลมและชาวธาตุดินนะคะ กุมเมถุนหรือตุล มังกรพฤษภหรือกันที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์ อาจจะฟังงงๆนะ คุณต้องตั้งใจฟัง เพราะมันค่อนข้างจะกว้าง แบ่งได้เป็นสองกรณีอย่างที่บอกนะคะ อยู่ที่ว่า Energy เนี่ยจะเป็น Energy แบบไหน และสลับบนกับล่างคุณกับเขาหรือเปล่านะคะ มาดูกันที่ความคิดความรู้สึกที่เขามีต่อคุณค่ะ Judgment สี่ไม้เท้า อืม อันเนี้ยเป็นฟีลที่แบบรักไหม รักนะ รักและหวงแหนความสัมพันธ์พอสมควรนะคะ อยากให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันออกมาดีเหมือนกัน แต่ใดๆ ถ้าเรื่องราวมันจะเป็นในลักษณะของบุคคลที่สามเข้ามาเป็นรักซ้อนรักเอยรักอะไรก็แล้วแต่ อาจจะต้องปล่อยไปแล้วแต่เวรแล้วแต่กรรม อะไรจะเกิดก็ต้องเกิด ประมาณว่าทำใจ รักแค่ไหนอะไรจะเกิดเขาก็ต้องทำใจ เขาทำใจเผื่อไว้แล้วนะคะ ฝั่งคุณล่ะ Justice หกดาบ บอกเลยนะ เหมือนจะ เหมือนจะพยายามวาง วางจุดยืนอะ วางจุดยืนว่าฉันไม่โอเคกับอะไร ฉันไม่โอเคกับสิ่งไหนในความสัมพันธ์ หรือไม่โอเคกับเรื่องอะไรที่ฉัน ที่มันเป็นปัญหาอยู่ในปัจจุบันที่มันเกิดขึ้นนะคะ เรื่องบุคคลที่สามเอ่ย หรือเรื่องการที่เขาไม่ใส่ใจ หรืออะไรก็แล้วแต่ในความสัมพันธ์ที่คุณมองว่ามันเป็นปัญหา คุณจะวางจุดยืนชัดเจนว่าถ้าเป็นอย่างนี้ต่อไป หรือถ้าไม่มีการตัดสินใจเลือก หรืออะไรก็แล้วแต่ จะมีการเหมือนแบบฉันจะห่างออกไปนะ เราจะห่างกันสักระยะหนึ่งหรือใดๆก็แล้วแต่ถึงแม้ว่าข้างในคุณรู้สึกว่าไม่อยากให้มันมีการห่างกันก็เถอะแต่อยากจะวางจุดยืนเพื่อให้เขายอมเราเท่านั้นเองนะคะทั้งใจคุณก็ยังรักความสัมพันธ์นี้แล้วก็รักเขามากเหมือนกันแต่คุณก็ไม่สามารถที่จะกลับไปไว้วางใจเขาได้เหมือนเดิมนะคุณยังมีการสอดส่องหรือมีการแบบ เขาเรียกว่ามีความรู้สึกที่แบบว่า มันไม่เชื่อใจเหมือนเดิมอะไม่สามารถไว้วางใจเหมือนเดิมได้อีกนะคะหรือถ้ามองในอีกมุมหนึ่งมองว่าเรื่องบุคคลที่สามจะยังคงไม่ได้ตัด จบนั่นเอง นะคะ บทสรุป สามถ้วย เดวิลชัดมากเลยอะ Energy บุคคลที่สามพุ่งเข้ามาแรงมากมีโอกาสที่จะได้พูดคุยหรือเคลียร์ใจกันในเรื่องนี้นะคะจุดยืนชัดมากให้ระมัดระวังในเรื่องของตัวตนนะอย่างที่บอกในเรื่องของคำพูดนะคะ Energy คำพูดเนี่ยอาจจะทำให้ทิ่มแทงใจกันยิ่งมากไปอีกและจะยิ่งทำให้สถานการณ์การแก้ไขปัญหาเนี่ยจะยากกว่าเดิมนะคะ Very soon เร็วๆนี้แหละค่ะจะได้มีการตัดสินใจจะได้รู้ว่าตัวเองเนี่ย จะไปทางไหนต่อกับความสัมพันธ์นี้อาจจะมีการห่างกันเล็กน้อยนะคะแต่จะได้กลับมาวนกลับมาเข้าใจกันเหมือนเดิมเพราะคุณกับเขานั้นมี energy ของความเป็น soulmate ของความเป็นคู่ซึ่งกันและกันเขาจะตระหนักได้ค่ะเขาเป็นฝั่งผิด เขาจะตระหนักได้เขาจะไปทบทวนในช่วงที่ห่างกันเขาจะไปคิดไปทบทวนใดๆแล้ววนกลับมาหรือถ้าคุณเป็นฝั่งผิดในช่วงของการห่างกันนี่แหละคุณจะไปคิดไปทบทวนในความสัมพันธ์แล้ววนกลับมานั่นเองโอเคค่ะคลิปของธาตุลมก็ประมาณนี้ยังไงก็ขอบคุณที่รับชมขอบคุณทุกๆการกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะสวัสดีค่ะ